สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้านะครับนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะข้างหลังอาจารย์ไม่ใช่ประเทศญี่ปุ่นนะครับมันเป็นแถบยุโรปเห็นมันเป็นสีสวยๆก็เลยเอามาใส่นะครับสีน้ำเป็นสีฟ้า หมายถึงวันศุกร์นะครับก็เลยเอามาใส่นะครับประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ โอ้ ขอบ่นหน่อยนะ หลุดสองวันต่อกันเลยสี่รอบอ่ะ เป็นเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อืมไม่บ่นกันแล้วกันเนาะสู้ๆต่อไปกันแล้วกันนะครับวันนี้มั่นใจนะมั่นใจมั่นใจว่าต้องเข้าต้องเดินปกติแล้วล่ะวันนี้คิดว่าครับวันศุกร์ครับวันศุกร์นี้ต้องเอาให้ได้เพราะว่านี่แค่อีมีแค่สองรอบหนึ่ง รอบเช้ารอบเที่ยงเอ้ยรอบเช้ารอบบ่ายนะครับประมาณนี้ต้องเอาให้ได้นะครับวันนี้นะความมั่นใจมีความมั่นใจมีเต็มร้อยอยู่วันนี้ประมาณนี้นะครับแล้วสองวันไม่มีความมั่นใจเหรอ <laughs> ก็มีเหมือนกันครับแต่มันมีบางอย่างมาขัดอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะก็สู้ๆต่อไปมันก็ต้องมีวัน ฟ้าหลังฝนละประมาณนี้นะครับอ่ะเราก็มาชมกันเลยนะครับรอบเช้ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับรอบเช้านะอ่ารอบเช้าหุ้นนิเคอิเช้ามีอะไรเราก็มาชมกันเลยนะครับแทนคำขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย อ่าแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหุ้นนิเคอิเช้านะครับเด่นเน้นบนนะครับเด่นเน้นบนนะครับ เด่นเน้นบนนะ อืม สองสามสี่ห้านะครับมาสามสี่ห้าในคู่กับเจ็ดแปดเก้านะ ส่วนศูนย์กับหกเนี่ยเป็นตัวรองหน่อยนะกันกันไว้หน่อยนะครับ เน้นที่สองสามสี่แล้วก็เน้นฟันธงที่สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้าคู่กับเจ็ดแปดเก้านะครับอ่ะเราก็มาเลือกดูว่าอะไรจะมาบ้างนะครับ สามเจ็ดเจ็ดสาม สามแปดแปดสาม สามเก้าเก้าสามนะครับอืม ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้านะครับส่วนสี่กับสองเป็นตัวรองนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่นะครับส่วนสองนะครับใครชอบก็จัดไปนะครับสองนะประมาณนี้นะครับส่วนชุดวินนะครับวินนะ วินขอเลือกที่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์แล้วกันนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ คู่กับสามกับห้านะขอเลือกที่สามกับห้าแล้วกันนะครับ ส่วนคู่เด่นคู่เน้นเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ขอเลือกตรงนี้นะขอเลือกตรงสามเจ็ด สามแปด สามเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะครับประมาณนี้นะครับส่วนนอกนั้นก็คิดว่าเป็นตัวรองนะครับประมาณนี้อ่ะมาดูใกล้ๆหน่อย ดูใกล้ๆหน่อยนะครับอืมอัพมาดูใกล้ๆเด่นนะครับเด่นเน้นบนนะครับขอเลือกที่สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วขอฟันธงที่สอง สาม สี่ ห้านะครับประมาณนี้คู่ของเขาก็จะมีตามนี้นะครับส่วนอันนี้เป็นตัวรองนะครับใครชอบก็จัดคู่กันไปเลยนะอ่าอันนี้คือ ชุดที่ว่าน่าจะมามากที่สุดนะครับสาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม สาม เก้า เก้า สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า ห้านะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวรองนะครับสี่กับสองนะอ่าสี่กับสองนะครับเนี่ยสี่กับสองนะครับตัวรองนะครับส่วนสายวินนะครับวินก็ตรงนี้นะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สาม ห้านะครับ อ่ะมาดูตัวฟันธงลูดวิ่งค่ะเนี่ย ขอเลือกที่ สาม รองห้าเหมือนเดิมนะครับ คู่ของเขาคิดว่าเก้านะเด่นที่สุดนะอ่าประมาณนี้นะครับคู่ของเขานะครับอืมสามนะครับสามรองห้านะรองห้านะครับ เก้าเนี่ยอาจารย์ชอบมากมากนะอ่าเก้านะครับสามเก้า ห้าเก้าสี่เก้าสองเก้านะประมาณนี้นะครับคู่กันนะครับประมาณนี้นะครับ หุ้นนิเคอิเช้าก็มีตามนี้นะครับอ่าจดเอาเลยครับข่าวนี้จบข่าวแล้วนะครับจบข่าวแล้วอ่าจบข่าวแล้วตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสาธุสาธุอ้าวจดให้เวลาหนึ่งนาทีอาจารย์จะสวดมนต์ก่อน อาจารย์สวดคาถาวิรัตโยวิรัคโนยังวิรัหิงสาวิรัสติวิรัตสาวิรัอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวะโหมวิรัตโยวิรัคโนยังวิรัหิงสาวิรัตติวิรัตสาวิรัอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวะโหมวิรัตโยวิรัคโนยังวิรัตติวิรัตสาวิรัอิทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสาสวะโหมสามรอบพอนะเพียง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 ขอให้สมาชิกรับเงินกันทุกคนทุกคนเช้านี้นะประเดิมประเดิมนะเท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับรวยรวยรวยไหลมาเทมานะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ